โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เอาไหนเลือกเลย อุโมงค์เสือโอ้ยไม่ถึงแม่ไปอุ้มเลย
ไหน
ไม่ถึง
ไหนไปฝนจับไว้นะ
ถึงแล้ว เสือ มีตุ๊กแกแล้ว แต่จมูกหน่อย ถึงแล้วถึงแล้วไป
ใครที่โดนของนะ แล้วมาลอดใต้เนี้ย
ยังไง
ก็จะหายทุกคนเลยเขาพูดกันมาบอกว่านะ
เหรอ
พูดกันมา
เป็นของมนต์ดำเหรอ
ใช่
ไปบนมา ระวัง โอ้ย โอ้
เหมือนเฮงๆไหม
เหมือนเลยไม่เหมือนจริงนะ
เหมือนเฮงๆไหม
เหมือนโอ้ยหมาไปฝนระวังเขากัด งูกัด
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วค่อยมาเนาะ กินข้าวเสร็จแล้วค่อยมาเนาะ
ไป โอ้เห็นนะ สวยงามนะครับวันนี้สวยงาม
เดี๋ยวมาจ้าพากัน อร่อยจริง อร่อยไหมลูก โอ้พ่อเขาจะอิ่มไหมเนี่ย
ไม่อิ่มก็สั่งอีก
สั่งอีกรอได้เหรอ
สั่งอีกรอนานหน่อยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือวัดตะเคียน
ประมาณครึ่งวันอะประมาณครึ่งวันอะ ประมาณครึ่งวันอะ จ้า ไหนคะเสร็จแล้ว
อุ้ย ตกใจหมดเขาใส่แมส ไปพาพ่อไปหน่อย <coughs> พาไปฝนพาพ่อไปถ้ำเสือหน่อยลูก
ได้เลยไป ได้เยอะเนาะ
เยอะเยอะ
100ได้เยอะมากเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ค่ะลูก
ยักษ์ใส่แมส
เขาก็กลัวโควิดเหมือนกันไงลูก
โอ้โห อ่ะเดี๋ยวสุดท้ายแล้วนะ โอ้ยโอเคเกือบแล้วลูกไป ครับ อย่างลูกอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งจะเสร็จแล้ว จะได้พรมน้ำมนต์แล้วอีกรอบหนึ่งลูกสู้สู้
วัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต
ขอว่าอะไรมั่ง
ขอบอกว่าให้ช่องเรา บูมบูมปังปังมีคนติดตามเยอะๆ
เหรอ
ทำบุญถวายให้
ใช่โอเคไป
นี้ก็พอเท่านี้แหละค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
โอ้ย วันนี้เราจะพามาเที่ยวที่วัดตะเคียนนะครับ พาน้องไปฝนมาเที่ยวที่วัดตะเคียนนะครับ นี่
ถ้า36.0ครับ ที่พี่หมีบอกว่าให้เราลงไปเดินรอบอ่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วพามาไหมเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วค่อยมาเนาะ กินข้าวเสร็จแล้วค่อยมาเนาะ
ไป โอ้พญานาค สวยงามนะครับวันนี้สวยงาม
เดี๋ยวมาจ้าพากัน บ๊ายบายกันบ๊ายบายกินโชว์หน่อยนะ อร่อยไหมคะ กินโชว์โอ้โหมันแซ่บจริงๆอ่ะ อร่อยจริง อร่อย อร่อยไหมลูก โอ้พ่อเขาจะอิ่มไหมเนี่ย
ไม่อิ่มแล้วสั่งอีก
สั่งอีกรอได้เหรอ
สั่งอีกรอนานหน่อยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือวัดตะเคียน
ประมาณครึ่งวันอ่ะประมาณครึ่งวันอ่ะ ประมาณครึ่งวันอ่ะ มีตะกร้าด้วยนะขอตะกร้าด้วยค่ะอ่ะใส่ตะกร้าเลยอุ้ยหมากฝรั่งสมัยเด็กหมากฝรั่งนกแก้ว หมากฝรั่งนกแก้ว หมากฝรั่งลูกเป็นหมากฝรั่ง อะไรไปฝนอะไรหยิบดีๆ อย่าไปดันของพี่อย่าไปดันของพี่อุ้ยหนีไปฝน อะไรหยิบใส่ในนี้เลย
โอ้โห
หยิบเลยหยิบเลย
โอ้โหโอ้โห
อันนี้อะไรเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ลูกดอกที่ยิงขึ้นไปบนฟ้า
อ๋อเป็นช็อกโกแลตเหรอคะมันเป็นช็อกโกแลตพ่อ
อ๋อเหรอ
มันเป็นช็อกโกแลตติดผ้าปาก <laughs> มันไม่ใช่ของเล่นเป็นของกินเล่นอ่ะไปฝนหยิบมาเลยลูกชอบอันไหนใส่มา
อ๋อมันไม่ใช่ของเล่นนะเป็นฝนของกินนะ
เออก็เขาอยากได้แบบนี้แหละ อุ้ย
เออนั่นดีกว่า
เออเอาดิเอามา
เอานั่นดีกว่า
อ่ะดึงเลย
เอามาตัวหนึ่ง
อันนี้อะไร
เอาแม่ตัวหนึ่ง
เอาตัวไหนไปฝนเอาตัวไหนมันมีสองสี อันนี้เหรอ ฮะ
อันนั้นแหละอันนั้นแหละ
อันนี้นะ เอาแล้วนะ
โอเค
เดี๋ยวลูกแม่ก็เล่นอะไรแปลกๆนะ <laughs> ลูกแม่ก็เล่นอะไรแปลกๆใส่ตะกร้าให้พี่เขาคิดตังค์ก่อนลูก
ไป คิดตั้งคิดตั้ง
เอายิ้มเขาออก เขาชอบกินนะ
เอามาอันหนึ่งมา
เขาชอบกินอันนี้ เขาชอบกินอันนี้กับอมยิ้ม
เอาไปไปไป
ปีศาจ
ก็แปะนี่ แกะสลัก แกะสลัก A I O U เอาไหม นี่เอาไหม
นี่ไง ดาวเนี่ยค่ะ
ไข่ดาว ไหนมาดูดิ โชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อย โอ้ไข่ดาวมันใหญ่
100 บาทจะ
เท่าไหร่นะ
100 บาท
พอดีเหรอโอ้โห หมดนี่100 บาทโชว์หน่อย
โอ้โห100 บาทได้ยังเยอะเลย
<laughs>
จะได้แต่ ให้พี่ฝนพี่ฝนโชว์เพื่อนๆหน่อย ไปโชว์เพื่อนๆนี่โชว์
แกะก่อน
เจเพื่อนๆดูหน่อย
พ่อแกะให้ ออกมานี่ออกมานี่ไปฝนออกมานี่ไปฝน
นี่ของแม่ของโปรดพี่ไปฝนทั้งนั้นเลย
โอ้ยไปฝน
ไดโนเสาร์นะ ไข่ดาว
แม่แกะให้เขาดิ
โอ้ไปฝนโชว์เพื่อนๆให้เพื่อนๆดู
โอ้ยโชว์หน่อย
นั่งกลาง
โอ้ยตุ๊กแก
มันไม่ขยับตั้งตก
เอามาลูกเอาขึ้นมา
เร็วขึ้นมาไปเราพาตุ๊กแกไปเที่ยวโอ้
ไป
ไปฝนนี่หญิงเก่งมากเลยไม่กลัวตุ๊กแก
ไปลูกไป
ตุ๊กแก
โอ้โห
เช้าทำให้กินแล้วก็มา
ไปแม่ไป
ว่าจัดรองเท้าให้เขาหน่อยนะ
พาลูก
ได้
ไปขึ้นไปตีระฆังหน่อยค่ะ ค่อยๆจับ
เธอก็จับไม่เป็นไรค่ะแม่ป้องกันหนูอยู่
โอ้
เดี๋ยวมาไหว้พระก่อน
พระด้วยไปฝนพระแม่พาลูกไปพระหน่อย ไปฝนไปไหว้พระกันลูก
พ่อดอกไม้เราก็เห็นเรื่องข้างล่าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปกราบอย่างเดียวเนาะ
กราบอย่างเดียวพอแล้ว
ไปจ้า
ไปนั่งจ้าเลย โอ้ โอเคปะ ไปฝนมาตีระฆังตรงนี้มั้ย เดี๋ยวเขาเจ็บนะ เอาไปตีได้ไงเนี่ย อุ้ยน่ากลัว
เพราะมันไม่ขยับตีละครั้งนะ
ให้พาเขาตีระฆังหน่อย
ไหนจับเลย นี่จับนี้พี่จับ แบบนี้ใช่ไหมพ่อ
สามที
จับได้นะ
อีกทีนึง โอเค
โอเค จับแม่นะนะบอกนะ
<laughs>
ไอ้ลูกอย่ากระโดดสิ
ไม่กระโดดแล้วกระโดดแม่
วิ่งลงไปทั้งคู่เลยนะ
กิ้งลงไปเลยนะ
ตกอ่ะ พ่อให้เขาไปยืนอุ่นแขนดีไหม
เออ ไปผลมา ระวัง โอ้ย โอ้
เหมือนเฮงๆไหม
เหมือนเลยมันเหมือนจริงนะ
เหมือนเฮงๆไหม
เหมือนโอ้ยหมาไปผลว่าเขากัด
โอ้ยมา
กัดมือขาด ชอบไหม
ลูกกัน
ทำไมครับ
ลูกกัน
ตามานี่
ได้ลูกปะ
ดูพญานาคหน่อยไปผล ยักษ์ ยักษ์กินลูกชิ้น
เขาเขียนว่าอะไรเด็กเทพ
เด็กเทพวตค คืออะไรไม่รู้อะ
พ่อแต่แม่ว่าวันนี้
อ๋อวัดตลาดวัดตลาดวัดตลาดวัดตะเคียนวตควัดตะเคียน
พ่อ แต่แม่ว่าวันนี้ เขาร่มรื่นมันเย็นนะเข้ามามันเย็นดีเนาะ ถึงคนเยอะแต่ก็ไอ้นี่นะ
ไปฝนจะเล่นน้ำเหรอคะ
ไม่มีปลาอะไรเลยมีเปล่าลูก
ไม่มีปลาเลย
ปลาเขาไม่ปล่อยกับพญานาคหรอกลูก
ไป
ไปใส่เท้าลูกไป เอาบอกอร่อยนะ อุดหนุน
อันนี้หมึกอะไรครับ
กล้วย
อ๋อ
อ๋อ จ้า อาทิตย์คุณยายหน่อยให้คุณยาย ที่ร้านคุณยายอยู่ที่ วัดตะเคียน
มาช่วยมาอุดหนุนหน่อยนะครับ
นนทบุรีช่วยมาอุดหนุนคุณยายหน่อย แล้วเลยนะคะยายได้ยายยังไปฝนจ้ายายยัง
ไปฝน ไปฝนจ้ายายัง
ได้แล้วจ้า
โอ้ดีมาก
จ้า ใจลูกขอบคุณค่ะ
มา
ไป
ไปฝนไปลูก
จ้าลูก จ้า ไหนคะเสร็จไหม
อุ้ย ตกใจหมดเขาใส่แมส ไปพาพ่อไปหน่อย <coughs> พาไปฝนพาพ่อไปถ้ำเสือหน่อยลูก
ได้เลยไปนั่งทาน ได้เยอะเนาะ
เยอะเยอะ
100ได้เยอะมากเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ค่ะลูก
ยักษ์ใส่แมส
เขาก็กลัวโควิดเหมือนกันไงลูก
โอ้โห
ลงได้เลยใช่ไหม
ใช่
พ่อเดี๋ยวอุ้มไปฝนแตะนี่ด้วย
ใส่รองเท้าลงไปได้เลย
อันนี้เดี๋ยวให้ไปฝนแตะหน้าเสือด้วย
ใส่จมูกหน่อย ถึงแล้วถึงแล้วไป
บาย นี่เลยได้แล้ว มา
ห้ามนำสังฆทานลงมาถวายใต้โบสถ์นะครับ เข้าไปลูก
พ่อแตะหรือยัง
แตะแล้วแตะแล้ว
นี่พ่อ ลงมาเร็วๆแม่จะเล่าอะไรให้ฟัง
เอาว่า
ใครที่โดนของนะ แล้วมาลอดใต้เนี้ย
อืม ยังไง
ก็จะหายทุกคนเลยเขาพูดกันมาบอกว่านะ
เหรอ
พูดกันมา
เป็นของมนต์ดำเหรอ
ใช่
อืม
โยมลอดโบสถ์ก็กราบพระขอพรให้เรียบร้อยก่อนแล้วจากนั้นเสร็จแล้วค่อยเดินลอดไป
แม่ให้ไปฝนดูหน่อย
อุตส่าห์ตั้งใจมาลอดโบสถ์แล้วโยม
ไปขอพรก่อน ขอพรก่อน
หรอ ขอพรก่อนไปฝน
ขอพรกับพระนะ
พระท่านให้ไปขอพรก่อนลูก
มากราบพระขอพรเสร็จก็เอาใบคาถานี้ไปเดินท่องโยมให้ครบ3 รอบพอครบ3 รอบแล้วกลับมาให้พระพรมน้ำมนต์ให้สิ่งไม่ดีทั้งหลายได้หลุดรอดไปเหมือนโยมที่ได้มาลอดโบสถ์
ก่อนพ่อเดี๋ยวพ่อไปเอามานะ
ไปเข้าไปไปฝน
ไปฝนไม่ถอดรองเท้าเลยลูกถอดรองเท้า อยู่ข้างนอกนี้แหละ มาต้องขอพรต้องขอพรด้วยไม่เป็นไรหนูถอดได้
ไปเข้าไปลูก
และ พ่อมีแบงค์20ไหมเดี๋ยวให้ไปฝนไปทำบุญพ่อเข้ามา
ไปเข้าไปลูกขยับเข้าไป
เข้าไป
ไหว้พระหน่อยค่ะ
อากาศก่อนค่ะ
ไหว้พระขอพรเสร็จแล้วเอาใบคาถานั้นไปเดินท่องโยมให้ครบ3 รอบพอครบ3 รอบแล้วกลับมาให้พระพรมน้ำมนต์ให้สิ่งไม่ดีทั้งหลาย จะได้หลุดรอดไปเหมือนกับโยมที่ได้มาลอดโบสถ์นี้
อืม ไป สามครั้งลูก
พ่อแปลคาถามา
ไปแม่แปลมา
พ่อค่ะหรือยัง
อ่ะ
พ่อแปลคาถามา ไปเดี๋ยวเดินท่องคาถากัน
ไปฝนจับ ตุ๊กแก จับตุ๊กแกนั่งนั่งแม่จับ ไป
ตรงนี้ใช่ไหมพ่อ
อืมเนี่ย
พ่อหนึ่งนี้เลยใช่ไหม
อืม
ไป
ไปไป
มา
โอ้โห ไปฝนมานี่ แม่ก็ท่องไป อ่ะ
เขาบอกว่าไอ้เนี่ยถ้าโยนของมาเนี่ย
น้ำมันผีพาย มาไปฝนโยน อ่ะเอาเงินโยนลงบาตร ทำบุญนะลูกโยนให้ลง
โยนแรงๆโยนแรงๆ
อ่ะ อีกเหรียญหนึ่ง อุ้ยเกือบแล้วอ่ะเหรียญสุดท้ายแล้วนะ
ไปฝนเอาให้ลงเอาให้ลง
โอ้ยโอเคเกือบแล้วลูกไป
ป้อน
เออจ้าจ้า อุ้ยอันนี้เขาเรียกว่าปีวอกลูกปีลิง ครับ
ยัง
อย่างลูกอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งจะเสร็จแล้ว จะได้พรมน้ำมนต์แล้วอีกรอบหนึ่งลูกสู้สู้ อันนี้ปีไก่ลูกปีละกา
แต่ตัวนี้ชอบร้องเพลงนะ
ใช่ ใช่ ไป
ชัยสิทธิลาภังโสติภายังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธีจะยสวะสัตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต
<laughs>
เลยนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไปฝนทำบุญหน่อยลูก
ไปทำบุญหน่อยค่ะทำบุญหน่อยค่ะ
โอ้ยพ่อเอาเหรียญหยอดนี่ไปหมดแล้วข้างหลังอ่ะ
อันนี้
แบงค์อ่ะ
เสร็จแล้วโยมก็เอาใบนั้นน่ะยืนท่องไปครบ3 รอบพอครบ 3 รอบแล้วกลับมาให้พระพรมน้ำมนต์ให้กราบพระขอพรเสร็จแล้วลุกไปเดินเลยโยม
ใส่ลูกใส่ โอ้เก่งมากค่ะ เก่งมากลูกเก่งมาก ป่ะ วิ่งเลย
เก่ง
โอ้ได้ทั้งคลิปได้ทั้งบุญเนี่ย
ตรงนี้เหรอเขาแกรอไว้ตรงนี้เหรอไปฝนลูกใส่ผิดด้านลูกใส่ผิดด้าน
แก แต่ผิดได้ครับ
เพราะ
ไป
แม่ขอท่าน
ฝั่งนู้น ขอ โอ้ย ขอว่าอะไรมั่ง
ขอบอกว่าให้ช่องเรา บูมบูมปังปังมีคนติดตามเยอะๆ
เหรอ
ทำบุญถวายให้ค่ะ
ใช่โอเค
แล้วที่แม่ท่องไปแม่ก็พูดไป
พูดดิ
ไอ้บรรทัดสุดท้ายอ่ะเขาบอกว่าให้เป็นดังเจตนา
โอ้
อุ้ย
น่าจะได้บุญเลย
เราออกแล้วเราก็ใส่จมูกเขาหน่อยไหม
แตะหน่อยไปฝนแตะหน่อย แตะเขี้ยวหน่อย เออ
ขอให้สมพรปรารถนาด้วยเถิด
ค่ะสาธุ ขอให้ปังปัง ไป โห โอ้โหไปกินอะไรไหมจะกินอะไรไหมเราจะกลับแล้ว
ที่แม่ไปกราบหลวงพ่อแย้มเหมือนกัน
ทำไมอ่ะ เขียนว่าอะไร
แม่ก็ขอท่านเหมือนกัน
เอาไปฝนมาสัมภาษณ์หน่อยสิ
ไปฝน
ก่อนจะเข้าอุโมงค์เสือ
อุ้ยไปฝนเลือกให้เขาเข้าทางนู้นไหมสีชมพูไปฝนไปเข้าเสืออีกแล้ว
ได้ ระวังชนพี่ เอาไหนเลือกเลย อุโมงค์เสือโอ้ยไม่ถึงแม่ไปอุ้มเลย
ไหน
ไม่ถึง
ไหนไปฝนจับไว้นะ
ถึงแล้ว เสือมีตุ๊กแกแล้ว ป้าขอยัง ครับ เป็นไงบ้างวันนี้สนุกไหม สนุกไหมคะเดี๋ยวเอามาออกก่อน
อ่ะคุย
เอาไหม
อ่ะพูดที่
สนุกไหมครับวันนี้สนุกไหม
สนุกค่ะลองคุยกับเพื่อนๆก่อนคุยกับเพื่อนๆก่อน
คุยกับเพื่อนๆหน่อยบ๊ายบายไปสนุกมากค่ะวันนี้ไป
คลิปนี้ก็พอเท่านี้แหละค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
โอ้ย ไปโอ้ลิงมาก
อิ่มแล้วไง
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 แม่ซื้อน้ำหน่อย
ไหนอะ
หิวอะไรบอกพ่อหน่อยหิวอะไร
กินไอติม
ไปกินไอติม ไหนไอติมอยู่ไหน